สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า อยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคเนาะอยู่บ้านเก่ามานานดวงไม่เฮงไม่ปังนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับน้ำเต้าทองนะครับ ก็สำหรับ <coughs> แนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาในหนึ่งรอบนะครับมาในหนึ่งรอบนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดผมให้1กับ5ไปผลที่ออก390กับ74นะครับรอบนี้เราหลัก4ก็ให้อยู่นะครับ5414ก็ออก74เนาะอันนี้หลุดไปนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP 0กับ6นะครับรูด6ผลที่ออก044กับ20นะครับของเรามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่02 20นะครับในตัวเน้น ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับผมก็จะขอแจ้งแบบนี้ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าผล จริงแน่ชัดขนาดไหนนะครับเพราะว่า ในตามเว็บที่ผมคิดคำนวณนะครับมันไม่มีผลนะครับเมื่อคืนนี้ก็คือมันไม่มีผลเนาะแต่ว่า ในผมดูในไลฟ์สดเนี่ยตอนเช้าน่ะเป็นผลรอบปกติผมก็ยังงงอยู่นะครับก็คือในบ้านผมนะครับบ้านน้ำเต้าทองนั้นเมื่อคืนนี้ปิดรับนะครับไม่รับนะครับดาวโจนส์ปกติเนาะ ก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดรู้ข้อมูล ว่าผลจริงหรือผลยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมเนาะ แต่ว่าของเราถ้าเกิดมาผลนี้นะครับของเราก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเป็นผลนี้ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดนะครับรอบแรกผมได้9แล้วก็5นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับ50 54 57 94 95 97นะครับเม็ดเดียว954ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ54นะครับ57 95นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP นี้ผมได้ 3 แล้วก็ 9 นะครับผมสายรูด ผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ 30 32 34 90 92 94 นะครับ เม็ดเดียว 392 ตัวเน้นตัวเจาะก็นี่เลยนะครับ 90 32 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ผมได้ 8 แล้วก็ 9 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 9 นะครับผม 80 81 89 90 91 97 นะครับ เม็ดเดียว 890 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะเป็นที่ 90 91 89 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับ ชื่นชอบแนวทางในรอบไหน แล้วค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้เนาะเอาที่รอบเราตัวเลขตรงใจกันนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ